Hi ครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับแอดแกม ช่อง GamMariano นะครับอนิเมะช่วงนี้ก็ยังคงอยู่ในซีซั่น Fall 2023 ซึ่งแนวต่างโลกในซีซั่นนี้ก็มีให้รับชมเยอะมากๆเลยล่ะครับ โดยแอดแกมก็เคยทำคลิปแนะนำอนิเมะของเดือนตุลาคม 2023 นี้ไปแล้ว หากคุณผู้ดูท่านไหนที่ยังไม่ได้รับชมแล้วแล้วก็จิ้มไปที่ปุ่มตัว i บนขวาโลด และในส่วนของคลิปนี้แอดแกมก็จะมาแนะนำล่วงหน้าต้อนรับปีใหม่ไปเลยจ้ากับ 14 อนิเมะแฟนตาซีต่างโลก ประจำเดือนมกราคมปี 2024 ที่น่าสนใจ และคุณผู้ดูทุกท่านควรจดใส่ list ไว้นั่นเองครับ บอกเลยว่าแต่ละเรื่องเนี่ยเด็ดๆทั้งนั้น ใครที่เคยอ่านนิยายกันมาก่อนแล้วก็คงรู้กันดีนะ <laughs> โอเคจ้า และถ้าหากคุณดูพร้อมแล้วก็อย่าลืม คนละ1ไลค์1แชร์1 sub และ2ไลค์2แชร์2 sub ให้แกม และเราไปรับชมเนื้อหาแนะนำอนิเมะกันเลยจ้า let's go เรื่องแรกที่แกมอยากจะมาแนะนำในคลิปนี้นะครับ มีชื่อเรื่องว่า โซโลเลเวลลิง ต้นฉบับจากนิยายและมังฮวา แนวแฟนตาซีแอคชั่นผลิตโดยสตูดิโอ A-1 Pictures ประเดิมด้วยเรื่องแรกที่สายอ่านนิยายเกาหลีกับมังฮวาต่างรู้จักกันดี แถมฉบับอนิเมะก็ได้สตู A-1 Pictures ชื่อดังมาทำอีกด้วย โดยเรื่องย่อนะก็จะกล่าวถึงซอนจินอู ฮันเตอร์ระดับ E ผู้ไร้ความสามารถตลอดกาลที่ได้เดิมพันกับความตายที่อยู่ตรงหน้าใน dungeon ประหลาด ทว่าวิกฤตนั้นก็มักจะมาพร้อมกับโอกาสเสมอ เมื่อพลังในตัวของซอนจินอูตื่นขึ้นจากการหลับใหล แถมยังพร้อมสรรพด้วยระบบ support และการ up level สูงขึ้นไป การป่าวประกาศอิสรภาพแก่โลกทั้งใบก็ไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อม อาวุธสุดกากแห่งมวลมนุษยชาติหนึ่งเดียวคนนี้จะทำให้ฮันเตอร์ทั่วโลกนั้นต้องตกตะลึงนั่นเองจ้า เรื่องต่อมานะครับมีชื่อเรื่องว่าซาซากิกับพีจัง ต้นฉบับจากนิยาย แนวแฟนตาซีต่างโลกผจญภัย ผลิตโดยสตูดิโอ Silver Link อีกหนึ่งเรื่องที่สายอ่านนิยายหลายๆคนต่างรอคอยกับตาลุงซาซากิ แถมแอดแกมก็ขออวยด้วยว่านิยายเรื่องนี้นั้นอ่านแล้วสนุกมากๆแอดแกมก็เคยรีวิวนิยายไปแล้วด้วยนะ อยากชมก็จิ้มไปที่ปุ่มตัว i บนขวาเลยจ้า
Okay.
เรื่องราวนั้นก็จะกล่าวถึงซาซากิตาลุงพนักงานเงินเดือนธรรมดาธรรมดา แกก็ได้ซื้อนกกระจอกชวาน่ารักมาจากร้านขายสัตว์เลี้ยงแห่งหนึ่ง ก่อนที่จะพบว่านกตัวนี้นั้นเป็นท่านปราชญ์เลื่องชื่อจากต่างโลกที่กลับชาติมาเกิดใหม่ หลังได้รับมอบพลังเวทมนต์ทรงอานุภาพกับโอกาสข้ามโลกแล้ว คราวนั้นก็เริ่มทำธุรกิจด้วยการขนสินค้าจากโลกปัจจุบันไปขายยังอีกโลก เที่ยวไปเที่ยวมาเก็บเงินฝึกฝนเวทมนต์และกินของอร่อย ตั้งใจจะใช้ชีวิต slow life โดยไร้ข้อผูกมัดพัวพันกับต่างโลกไม่พอ วันหนึ่งแกก็ได้เพลินไปพัวพันกับผู้มีพลังวิเศษของโลกปัจจุบันอีก แล้วเรื่องราวของตาลุงซาสกินั้นจะเป็นยังไงต่อไป อย่าลืมไปซื้อนิยายมาอ่านกัน และโปรดรอติดตามชมฉบับอนิเมะกันได้เลยจ้า เรื่องต่อมานะครับมีชื่อเรื่องว่าการผจญภัยของเทมมือใหม่กับสลามสุดดอยต้นฉบับจากนิยายแนวแฟนตาซีผจญภัยดราม่าผลิตโดยสตูดิโอมาสเกตอีกหนึ่งเรื่องแนวแฟนตาซีแนวเลี้ยงสลามที่แฝงไปด้วยความดราม่าไปด้วยในช่วงแรกเรื่องราวนั้นก็จะกล่าวถึงบนโลกที่ skill คือตัวกำหนดชะตาชีวิตสาวน้อยผู้ขวัญอ่อนแต่อบอ้อมอารีนามว่าไอวี่ได้เกิดมาพร้อมกับ skill สุดอ่อนแอจนเรียกได้ว่าไร้ดวงดาวและพอเธอไร้ดวงดาวนั้นจึงถูกตามล่าจนต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดโดยการออกเดินทางเพียงลำพังกระทั่งได้พบกับสิ่งมีชีวิตเพียงชนิดเดียวที่เธอสามารถฝึกได้นั่นก็คือสลามเหลวเป๋วสุดอ่อนแอที่มีชื่อว่าโซระเมื่อสองชีวิตที่อ่อนแอที่สุดได้โคจรมาพบกันเรื่องราวการเดินทางบนโลกแฟนตาซีที่เต็มไปด้วยอุปสรรคและเหล่ามอนสเตอร์นั้นก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนั่นเองจ้า เรื่องต่อมานะครับมีชื่อเรื่องว่าชีวิตไม่ง่ายของนางร้ายเลเวล 99 ต้นฉบับจากนิยายแนวแฟนตาซีต่างโลกผลิตโดยสตูดิโอจูมอนโดช่วงนี้แนวนางร้ายมันก็จะมาแรงหน่อยนะและในซีซั่นนี้ก็มีแนวนางร้ายมาเสิร์ฟเช่นกันจ้าโดยเรื่องราวนะก็จะกล่าวถึงสาวออฟฟิศญี่ปุ่นที่เกิดใหม่เป็นยูเมเอล่านางร้ายในเกมจีบหนุ่ม RPG แม้ตามเนื้อเรื่องจะเป็นตัวละครแสนจืดชืดแต่หลังจากฉากจบยูเมเอล่าจะปรากฏตัวอีกครั้งในฐานะบอสลับแล้วเข้าห้ำหั่นกับผู้กล้ากล่าวคือนางนั้นเก่งสุดๆไปเลยนะครับและผลจากการฝึกฝนด้วยจิตวิญญาณเกมเมอร์อันพุ่งพล่านตอนที่เข้าศึกษาในโรงเรียนเธอก็เลเวล 99 ไปซะแล้วเดิมทีเธอตั้งใจว่าจะใช้ชีวิตอย่างสงบสุขและไม่ข้องเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของเกมแต่ทว่าเพราะความแตกเรื่องเลเวนตั้งแต่เข้าโรงเรียนเธอจึงถูกนางเอกกับพวกเป้าหมายในการจีบสงสัยว่าเป็นจอมมารนั่นเองจ้า เรื่องต่อมานะครับมีชื่อเรื่องว่าชีวิตลูพิเจ็ตของนางร้ายขอเป็นเจ้าสาวนอนกลิ้งสบายในแดนอดีตศัตรูต้นฉบับจากนิยายแนวแฟนตาซีโรแมนติกผลิตโดยสตูดิโอไคและฮอร์เนสแนวนางร้ายเรื่องที่2ของซีซั่นนี้มาเสิร์ฟแล้วจ้าเรื่องราวนะก็จะกล่าวถึงริเช่บุตรสาวดยุคที่ติดอยู่ในรูปเวลาหลังเธอได้มั่นหมายกับเจ้าชายรัชทายาทนามว่าอัลนอตคนที่จะก่อสงครามขึ้นในอีกหลายปีให้หลังแล้วเธอนั้นก็จะต้องตายลงเมื่ออายุ 20 ปีเสมอซึ่งไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้จนถึงลูปครั้งที่ 7 เธอจึงตั้งใจปล่อยตัวตามสบายในลูปนี้โดยไม่สนอะไรอีกแล้วแต่ด้วยประสบการณ์ติดตัวมาหลายด้านไม่ว่าจะเป็นอัศวินปรุงยาหรือค้าขายที่ติดตัวมาจากชาติก่อนที่ใช้ช่วยผู้คนทำให้เธอกลับกลายเป็นที่สนใจมากขึ้นและเจ้าชายผู้เย็นชาที่เธอเคยรู้จักนั้นก็กลับเปลี่ยนไปจากที่เคยนั่นเอง เรื่องต่อมานะครับมีชื่อเรื่องว่าความสามารถสั่งตายสุดโกงที่พวกต่างโลกเทียบไม่ติดต้นฉบับจากนิยายแนวแฟนตาซีต่างโลกผจญภัยผลิตโดยสตูดิโอโอคุรุโตะโนบุรุมาแล้วครับกับแนวต่างโลกพระเอกเทพโคตรเรื่องราวนะก็จะกล่าวถึงช่วงระหว่างเดินทางไปทัศนศึกษารถบัสคันหนึ่งถูกดึงไปอีกโลกหนึ่งและได้พบกับนักปราชญ์สาวไซออนผู้ต้องการคัดเลือกนักปราชญ์จากเหล่านักเรียนซึ่งเธอจะมอบพลังให้และบททดสอบแรกซึ่งมันก็มีทั้งนักเรียนบางส่วนที่ถูกฆ่าและบางส่วนที่หนีสำเร็จส่วนทางด้านโยกิริทาโคโตะถูกปลุกโดยเพื่อนสาวโทโมจิกะดันโนระเขานั้นใช้พลังที่สามารถฆ่ามังกรได้ทันทีผ่านคำสั่งก่อนเริ่มผจญภัยบนโลกที่อันตรายแบบนี้ด้วยพลังสั่งตายของเขานั่นเองจ้าเรื่องนี้นะในไทยก็ได้ Muse Thailand ประกาศลิขสิทธิ์แล้วส่วนช่องทางการฉายจะประกาศอีกทีในภายหลังนะครับผม เรื่องต่อมานะครับมีชื่อเรื่องว่าสุดยอดสายแท้งลุย raid dungeon ต้นฉบับจากนิยายแนวแฟนตาซีผจญภัยผลิตโดยสตูดิโอโพลอนเรื่องราวนะก็จะกล่าวถึงลูทผู้ใช้โล่สายแท้งสุดแกร่งในประวัติศาสตร์เขานั้นได้ออกผจญภัยร่วมกับทีมผู้กล้าเพื่อหาวิธีรักษามานิเซียผู้เป็นน้องสาวที่อาจค้นพบวิธีการรักษาจากสมบัติใน dungeon จนผู้กล้าตัดสินว่าความแข็งแกร่งของเขานั้นไร้ประโยชน์เพราะมีแค่2 skill หลักคือหลอกล่อศัตรูและเสริมการป้องกันจึงได้ไล่เขาออกจากกลุ่มปาร์ตี้ระหว่างกลับบ้านเขาได้เกิดช่วยหญิงสาวปริศนาผมขาวที่ไร้ชื่อไว้เธอนั้นมีทักษะหายากในการประเมิน skill ที่ทำให้ลูททราบถึงอีก2 skill ที่ซ่อนอยู่ในตัวเขาเลยตั้งชื่อเธอว่าลูน่าและมุ่งสู่บ้านเกิดเขาในขณะที่นิน healer สาวที่เป็นเพื่อนกับเขาก็ได้ตามไปที่นั่นด้วยนั่นเองจ้า เรื่องต่อมานะครับมีชื่อเรื่องว่าตำนานผู้กล้าแห่งแหวน ต้นฉบับจากมังงะแนวแฟนตาซีโรแมนติก ผลิตโดยสตูดิโอ Staple Entertainment เรื่องราวนะก็จะกล่าวถึงช่วงวันหนึ่งจู่ๆก็มีแสงสว่างเจิดจ้าขึ้นตรงหน้าของชายหนุ่มที่ชื่อว่าซาโตะและได้ปรากฏร่างของสาวสวยสะพรั่งนามฮิเมะกับผู้เฒ่าอีกหนึ่งคนออกมาจากแสงนั่นซาโต้ตกหลุมรักฮิเมะตั้งแต่แรกเห็นทั้งคู่กลายมาเป็นเพื่อนสนิทและเพื่อนบ้านนับตั้งแต่นั้น10 ปีต่อมาฮิเมะมีเหตุจำเป็นต้องลาจากไปในที่ที่ไกลแสนไกลด้วยลำแสงนั้นอีกครั้งทำให้ซาโต้ตัดสินใจตามฮิเมะเข้าไปในแสงที่กำลังหายลับไปจนไปโผล่ยังโลกต่างมิติและเข้าพิธีแต่งงานกับฮิเมะแบบงงๆพร้อมจูบสาบานและแลกแหวนเพื่อรับพลังแห่งแหวนในการกำจัดปีศาจแล้วชีวิตประจำวันของเขาที่ผ่านมาก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงชีวิตของชายหนุ่มผู้นี้จะเป็นยังไงต่อไปอย่าลืมติดตามชมกันนะจ๊ะ เรื่องต่อมานะครับมีชื่อเรื่องว่าเส้นทางพลิกผันของราชันอมตะต้นฉบับจากนิยายแนวแฟนตาซีผจญภัย ผลิตโดยสตูดิโอคอนเน็กเรื่องราวนะก็จะกล่าวถึงเลนไฟนานักผจญภัยชั้นทองแดงตกอับเขามุ่งเป้าจะเป็นนักผจญภัยชั้นมิทริลมาได้10 ปีแต่ก็ไม่คืบหน้าเลยวันหนึ่งเขาบังเอิญพบกับพญามังกรเข้าระหว่างออกล่ามอนสเตอร์อยู่เพียงลำพังในชั้นต้นๆของเขาวงกตวารีจันทร์และได้พ่ายแพ้อย่างราบคาบต่อหน้าพลังอันมหาศาลนั้นแต่ไม่รู้ทำไมพอลืมตาตื่นขึ้นมาตัวเองที่น่าจะตายไปแล้วถึงได้อยู่ในร่างของอสูรสุดอ่อนแออย่างสเกเลตันไปได้เพื่อเลี่ยงการถูกโจมตีเลนได้อาศัยวิวัฒนาการของสัตว์อสูรด้วยการล้มมอนสเตอร์ด้วยกันเพื่อสั่งสมค่าประสบการณ์และพัฒนาไปสู่สัตว์อสูรที่แข็งแกร่งกว่าเดิมการผจญภัยของเลนผู้ไม่มีวันตายเพื่อมุ่งสู่นักผจญภัยชั้นมิทริลอีกครั้งได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนั่นเองจ้า เรื่องต่อมานะครับมีชื่อเรื่องว่าอิชูระ ต้นฉบับจากนิยายแนวแฟนตาซีแอคชั่น ผลิตโดยสตูดิโอพัชเชียเนะเรื่องราวนะก็จะกล่าวถึงเวลาที่ผ่านไป 25 ปีหลังจอมมารได้ถูกสังหารโดยไม่ทราบถึงชื่อของผู้กล้าพลังที่หลงเหลือยังคงสร้างความโกลาหลบนโลกจึงได้มีการคัดหาผู้ที่เหมาะสมจากยอดฝีมือ 16 ชีวิตจากเผ่าต่างๆที่เชี่ยวชาญการต่อสู้เฉพาะด้านเพื่อหาผู้แข็งแกร่งที่สุดเพียงหนึ่งเดียวที่จะได้รับตำแหน่งผู้กล้าที่แท้จริงแห่งยุคนั่นเองจ้า เรื่องต่อมานะครับมีชื่อเรื่องว่าเกิดใหม่เป็นสาวน้อยมาเลี้ยงพวกขนปุกปุยในต่างโลกต้นฉบับจากนิยายแนวแฟนตาซีต่างโลกชีวิตประจำวันผลิตโดยสตูดิโอ EMT Square เรื่องราวนะก็จะกล่าวถึงสาวญี่ปุ่นวัย 27 ปีที่ทำงานหนักจนตายเธอต้องการเกิดใหม่ในชีวิตที่เต็มไปด้วยสัตว์เลี้ยงพระเจ้าตอบรับคำขอที่ต้องการให้พลังที่เธอเป็นที่รักของสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์และได้เกิดใหม่ในโลกแฟนตาซีในชื่อนิมะลูกสาวในตระกูลขุนนางและมีความสามารถในการผูกมิตรกับสัตว์และมอนสเตอร์ได้ทำให้มีคนต้องการให้เธอใช้พลังช่วยอยู่เสมอนั่นเองจ้า เรื่องต่อมานะครับมีชื่อเรื่องว่าวิถีผิดๆของการใช้เวทมนต์รักษาต้นฉบับจากนิยายแนวแฟนตาซีต่างโลกผลิตโดยสตูดิโอแอดและชินเอแอนิเมชันเรื่องราวนะก็จะกล่าวถึงอุซาโตะเคนหนุ่มมัธยมปลายธรรมดาที่บังเอิญไปหาพวกประธานและรองประธานนักเรียนแล้วโดนวงแหวนอัญเชิญไปต่างโลกพร้อมกัน3คนเขาเลยตัดสินใจขออยู่เงียบๆเลือกฝึกเวทมนต์รักษาแต่ก็ต้องมาเจอกับการฝึกอย่างหนักจากอาจารย์ที่ทำให้ดึงพลังแฝงของเขาออกมานั่นเองจ้า เรื่องต่อมานะครับมีชื่อเรื่องว่าจันทรานำพาสู่ต่างโลกภาค 2 ต้นฉบับจากนิยายแนวแฟนตาซีต่างโลกผจญภัยโดยสตูดิโอนั้นได้มีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมภาคแรกคือ C2C ในภาค 2 นั้นเปลี่ยนมาเป็น JC Staff นั่นเองกลับมาอีกครั้งกับเทพมาโคโตะซึ่งตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงภาค 2 แล้วนั่นเองสำหรับเทพมาโคโตะภาค 1 นั้นก็ได้ฉายไปเมื่อซีซั่นซัมเมอร์ 2021 มีทั้งหมด 12 ตอนช่องทางรับชมถูกลิขสิทธิ์นั้นทุกท่านสามารถเข้าไปดูใน list ได้บนเว็บฮาไลชิเลยและในภาค 2 นี้ Official ก็เตรียมจัดเต็มประกาศฉายต่อเนื่อง 2 ซีซั่นก็คงจะประมาณ 24 ตอนนะโดยเรื่องย่อภาคแรกก็จะกล่าวถึงมาโคโตะหนุ่มมัธยมปลายที่ถูกอัญเชิญไปโดยเทพซึคุโยมิไปที่อีกโลกในฐานะผู้กล้าแต่ก็มีเทพธิดาที่รับช่วงดูแลซึ่งก็เกิดความไม่พอใจที่หน้าตาเขาถูกมองว่าอัปลักษณ์เทพธิดาจึงได้สาปมาโคโตะและส่งไปอยู่กับพวกอมนุษย์และ monster ที่สุดขอบโลกเขาจึงได้เริ่มออกผจญภัยจากที่นั่นพร้อมพลังมหาศาลที่มีอยู่นั่นเองใครที่ยังไม่เคยดูหรืออยากอุดหนุนนิยายมาอ่านต่อจากอนิเมะก็อย่าลืมไปตามกันนะจ๊ะ เรื่องสุดท้ายของคลิปนี้นะครับมีชื่อเรื่องว่าผมโดนกลุ่มผู้กล้าขับไสเลยต้องไป slow life ที่ชายแดนภาค 2 ต้นฉบับจากนิยายแนวแฟนตาซีต่างโลกโรแมนติกผลิตโดยสตูดิโอฟลากลับมาอีกครั้งกับไอ้หนุ่มเรดซึ่งตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงภาค 2 แล้วนั่นเองสำหรับไอ้หนุ่มเรดภาค 1 นั้นก็ได้ฉายไปเมื่อซีซั่น Fall 2021 มีทั้งหมด 13 ตอนช่องทางรับชมแบบถูกลิขสิทธิ์ก็ไปดู list ได้บนเว็บฮาริชิเลยนะแล้วก็เรื่องนี้มีฉบับนิยายให้อุดหนุนแล้วก็มีฉบับเกมที่วางขายบน Steam ให้ลองไปซื้อกันเล่นได้นั่นเองนะจ๊ะโดยเรื่องย่อภาคแรกก็จะกล่าวถึงเรดอดีตผู้นำที่สร้างทีมสู้กองทัพจอมมารเขานั้นถูกขอให้ออกจากปาร์ตี้เนื่องจากพลังผู้นำที่ไม่ค่อยมีประโยชน์ต่างจากน้องสาวของเขาที่มีพลังผู้กล้าดังนั้นเรดจึงได้เดินทางไปเริ่มชีวิตใหม่อย่างสงบในชายแดนที่ห่างไกลนั่นเองจ้า
Okay.
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำ 14 อนิเมะแฟนตาซีต่างโลกประจำเดือนมกราคมปี 2024 คุณผู้ดูทุกท่านรอเรื่องไหนกันอยู่มาคอมเมนต์พูดคุยกับแอดแกมใต้คลิปนี้กันได้เลยจ้าและก่อนจากกันไปก็อย่าลืมคนละ1ไลค์1แชร์1 sub ให้แอดแกมด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดแกมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้าทุกคน